นะครับมาสู่ช่องยามนี้นะครับสินค้าอันนี้นะครับเออปรุงรสครับโอ้โหกล่อง
คักกันเลยบ่าวนกก็มาแล้วนะคะนั่น ช่วงหน้านะคะ ต้องขอบคุณคุณ จิกกี้เลยนะคะ มาแล้วบ่าวนกมาแล้ว
นะครับ
เอาอะไรดี
อ่ายิ้มมาแล้วบ่าวนก
นี่ข้าวผัดกับผัดกะเพราเอาข้าวผัดมาให้ยาย แล้วก็บ่าวนกเอาบ่าวนกเอาผัดกะเพรา
ครับ
อืม
อะไรก็ได้บ่าวนกก็คงจะว่าแบบนี้ ใช่ไหม
ใช่
บอกยังแอดมินอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
เออไอ้นี่
เดี๋ยว
ทางอันนี้เอะเอะเอะทางหากองแบบ
เดี๋ยวเอทางหากล้อง
แบบนี้
อืมแบบเลย
อันอันต้องต้องติดแบบนี้นะต้องอินได้ได้แบบนี้ติดแบบนี้อ่า
แบบแบบนี้บ่
อ๋อจังละ
เออ
อืมแบบของอันที่คนก็ได้อยู่แล้วอันนั้นน่ะ
เอาไปเก็บแล้วก่อนไปเก็บแล้วก่อน
แกบอกว่าอยากสั่งหากล้อง
อืม
เออ
สั่งขากล้อง โอเค เดี๋ยวจัดให้
นี่ บาวนกบอกว่าอยากสั่งขากล้อง
เดี๋ยวไปดูก่อนที่บ้านถูกใจไหม
เดี๋ยวซาปานสั่งให้
อืม เดี๋ยวสั่งให้สั่งใน TikTok นะจะได้ถูก
อืมเห็นเขาพูดกันแบบนั้นเนาะสาปาน
ๆอืมมันจะได้ถูก อร่อยด้วยอืม
แซ่บแซ่บมามามาบาวนก
ค่ะเขาจะมาอีกไง
เดี๋ยวรออีกก่อน
อืม
เออมาข้าวโพดไทยซื้อมากเลย
เดี๋ยวนะคะบ่าวนกจะมาขอบคุณนะคะ
ซื้อมาให้อ้นน่ะเด้
คุณบุญช่วยสวัสดีค่ะ
ซื้อมาให้อ้นน่ะเด้
ทั้งร้านเท่าไหร่ป้าตอทั้ง
ซื้อมาโอน
เอาอยู่ในถังนะ
ร้านนี่เท่าไหร่ เยอะอยู่นะคะ
นี่นะครับสินค้าครับ
รวมคนด้วยหรือเปล่า
รวมคนด้วยหรือเปล่า
เป็นเป็นครับการเอะ
เฉพาะแม่ออฟก็เป็นแสนแล้วขายของเก่ง
เยอะอยู่นะคะ
สาปานอีก
จะจะเลี้ยงค่ะ ข้าวหมดร้านเหรอ
จากนี้ข้าวหมดแล้วเหรอ อันนี้ของบ่าวนกค่ะ
สงสัยเราเอากลับไปหมดเลยซาปานทางอะไรอีก
เอาอันนี้ของคุณติ๊กกี้นะคะ
เครื่องลงเครื่องดื่มบ่
บ่าวนกของคุณติ๊ก
อืม
ฮะฮะ
กี้ค่ะ
เออ
เสร็จแล้วเราอยู่นี่
จ้า
ใครใครคิดยังไงคิด
จ้า ฮะ
เชลโอนค่ะนะ
ใครคิดนี่
พี่ติ๊กกี้นอนยัง
ถือ
เออเออ
นั้นเราทำมาในสองนะจะพูดขอบคุณครับ
เออคนจะพูด
อ๋อ ให้
ครับ
โอ้
เราถือ
ครับ
อืม
อ่ะถือด้วย
เร็วแท้
ขอบคุณครับพี่ติ๊กกี้
นั่ง อะไรครับ คุณพี่ยุกี้ครับขอให้คุณคุณพี่
สุขภาพแข็งแรง
ยุกี้ครับมีครับแพ้ขอให้ตามเมืองทอง
หายเจ็บ หายป่วยหายไข้นะคะ
ขอให้อาจจะถ้าอยากจนนะครับ ขอให้มีภาพภายในครับขอให้ขอให้ทองที่ดีครับครับ
เจริญรุ่งเรือง จ้า
อ่าสาธุ
อ้วนขึ้นนะบ่าวนกน่ะ
สาธุ โอ๊ยประตูลมมันแรงมากเลยวันนี้น่ะ
อ้วนขึ้น กรีดยางทำไมอ้วนขึ้น
เก่งได้คนกรีดยางรับมีดกรีดยางทำได้ทุกอย่างบ่าวนก
เออเดี๋ยวรับให้หน่อยนะ
เก่งเก่งนี่สาปันจะทำบอกว่าให้บ่าวนกรับให้นอนอันดวงจักบาท
ลงเจ้าบาท
ดวงจักบาทมีดน่ะนะ
ยักษ์
รับมีดเหรอ
รับมีดกรีดยาง
อ๋อ รับมีดกี่ดัง
สมัยนั้นจ้างลุงพลนะ
จ้างลุงพลแต่ก่อน
เออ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 
ลุงพลเอาดวงเท่าใดวะสาปัน
สิบบาท
สิบบาทอ้าถูกถูก
สิบบาทสิบบาท
อืม
สิบบาท
รับจน
อืม แกจะรับรับมีดนี่แหละ
สายคุ้ม ปืดปืดลุงพลรับให้
อืม
สองหลงหลงละสิบ
คนนะเจือดเลยแหละ
อืมค่อยก็เอามารับประจำ
รับคมไหมใช่หรอ นั่นแหละ
ท่านอีคมเลย
อ๋อแต่ก่อนลุงพลเป็นคนรับมีดเหรอ
ใช่แกรับจ้างกรีดยาง
อืม
รับมีดให้ด้วย
อืม ลุงพลเป็นสายรับ
อืม
ถ้ากับแกทำให้นั่นแหละ
เนาะ
อืม
ขยัน
แต่งมีดแต่งอะไรก็แต่งให้ แต่งเดือยแต่งอะไร
เดี๋ยวรอสภายาชีมาเอาบ่
อืม
วันนี้
จ้ะ
แล้วก็บอกเขาให้เขามาเอาเด้อ
จ้า
กำลังมาละมาก็บรรยากาศแดดทำบ่มีพายุบ่มื้อนี้
ครับที่
ค่อยก็ตากหวายอยู่
อาอาอากิน
บ้า
บ่าวนกเมื่อคืนนี้ไปกี่ตีเท่าไหร่
อีนี้
ตีหนึ่งบ่ก็ไปแต่เช้าแต่เสี่ยวเห็นบ่นี่
อืม เนาะ
อืม
นอนกี่ทุ่มสอง
นั่น
แต่ยางเขาอยู่นี่ก็งามงาม
หน้าหน้าอีหน้าอีชี่แข็ง
ต้นยาง
สามเก้าวันนะ
อยากจะปลูกมันอยู่ค่อยนะคืออยากจะปลูกมันหนักอยู่นี่ปลูกไว้ให้เสร็จ
เขาปลูกแล้วเมื่อวานตอนนี้
เออ นั่นแหละอันเขาเขา
ถ้าพลอยถ่ายได้เขาปลูกแล้ว
เขายังไม่มาซื้อ
มันถ่ายไม่ได้เฉยๆอืม
ไม่มีน้ำมันด้วย ไปย้อนเอาไสน้ำมันกับบตาสีบ่พ่อ
วางไว้แหละ ถ้าปลูกงานนี้ได้ดีเลยนะ
เออ มันจะปลูกจะปลูกผู้อัน
ไปฝนด้วย
แต่ว่าไทยมันก็จะฝืดอยู่มันเหนียว
อืมมันเหนียว
เดี๋ยวเราอีกสักกลางเดือนนี่นะได้ถ้ามันไม่ลงฝนไม่ลง
อืม
อืม
ไม่ข้าวปากใครจะเอาก็เอาเดี๋ยวจะทำไว้ทอดไข่ดาวก่อน
กินไหนครับได้กินครับ
เราไปเดินผัดกะเพราไว้เลย
ครับ อืมอืมเป็นดังทำดังทำอาหารไทยที่ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาเอากันเริ่มมาเอากันแล้วจ้า
ดู FC หายไปไหนหมด
เออ
ดูหมดเลย
วันนี้สาวปาน มีแต่ผู้ใหญ่ มากินข้าวเนาะอ๋อสาวปานมานั่งกินข้าวบ้านยายซอเพื่อนเอ้ยสาวปานพาเพื่อนมากินข้าว วันนี้ วันนี้ห้าวได้อันนี้สิบห้ากล้อง ได้ออเดอร์ยี่ห้ากล้องจ้า
ขอซอ
จ้า
แล้วยี่ห้ากล่องเนาะวันนี้
จ้า
อืม
มาแล้วมาแล้วจ้าขอบคุณนะคะคุณกำไรสวัสดีค่ะอันไหนไม่ได้อ่านขออภัยนะคะ
คุ้มแล้ว ให้วันละสิบกล่องแล้วก็ถือว่าดีนะ
เหมาหมดทั้งร้านยกเว้นผู้ชายไม่เอา
นะครับครับ
อือหือ
เออ
รอถูกลอตเตอรี่สิบใบโอเคค่ะ
นี่ นี่คือ
โอ้ยรอถูกสี่ใบ
ได้ทั้งนั้นเลยค่ะโอ้ย
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปสินค้าด้วยสาปานเอ้ย
ไข่ไหมเลย ยกเว้นผู้ชายก็มีแต่บ่าวนกนี่แหละกับเจ้าคุณนี่แล้ว ผู้ชายก็ไม่มีใคร มีเจ้าคุณ มีพ่อเจ้าคุณ
อืม
ไหนควายพอลลี่น่ะ
ต้องสุขสีขา
นี่ใส่ควายเรา
สีครับ
มันอยู่ในคอกเหรอ
ไม่ได้ไปถ่ายเนาะ
การอืม
งามนะ
พัฒนาครับ
นะอยู่มองรันมันน่ะ
นี่นี่บอก
เอออยู่ตรงพื้นนะ
เบิ่งพอเราไปส่องมึงก่อน
เยี่ยม
เอาเอาไปแล้วบอกถามมึง
มึง ปลาซอควายอยู่นี่บอก
ควายเหรอพูดน่ะ มาเลี้ยวออกไป
อ๋อมันเอาไปเลยมันจะเพิ่ม
พูดอะหลัง ข้างหลังบ้านพี่แดงอ่ะ
หลังบ้านพี่แดง
อืม
ไปมึงก่อน
เออเพิ่มนะ
หลังบ้านพี่แดง
ไปดูควายก่อนเด้อบ่อนก
อืม
จ้า
ไอ้จุดเจ็ดจุดเอ็ครับ
ไปดูควายเงินล้านก่อน
ควายเงินล้านเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ตัวเล็ก
ถ่ายอยู่ใครครับเป็นครับครับ
ล้มวิ่งจนล้ม
ไอ้แค่จุดเอ็นห้านะครับทุกคนครับ。